ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 นะครับ เมษายน 2564 ครับ เราก็ได้ขึ้นมา วิ่งบนถนน MV นะครับ ก็คือถนน สายบางปะอินนครราชสีมานะครับ หรือว่าบางปะอินโคราชนะครับ ก็ตอนนี้ ก็ วิ่งได้อยู่ประมาณนะครับ ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ผมวิ่งอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ที่จริงแล้วก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ 12 ละ นะครับ เขาเปิดใช้ เส้นทางเลี่ยงนะครับ ก็คือจาก หนองสลายนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ไปลงที่ แยกสีคิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดู บรรยากาศตรง บริเวณที่เป็น ลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคองนะครับ ครับตอนนี้ขับรถมุ่งหน้าไปที่ นครราชสีมานะครับ กำลังจะขึ้นมาจาก หนองสลายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนนะครับ ครับก็ ถนนเส้นนี้นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี 2564 นะครับ เปิดให้ใช้ ช่วง หนองสลายนะครับ เลี่ยงเมืองขึ้นไปแล้วก็ไปลงที่ เรียกสีคิ้วนะครับ ก็จะเป็นช่วง ที่ข้ามมาตรงเขื่อนลำตะคองนะครับ พอดีถ่ายไม่ได้นะครับ ก็ ใช้รถถนนนะครับใช้รถใช้ถนนเนี่ยใช้ได้อยู่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆดูวิวไปเรื่อยตอนนี้ก็ครึ้มๆหน่อย มีฝนตกลงมาบ้างนิดหน่อย เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นภูเขานะครับก็จะเป็น ภูเขาแล้วก็เป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนลำตะคองตอนนี้น้ำก็ เรียกว่าเต็มแล้วนะครับ แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนักนะครับ เพราะว่า มองจากตัวรถลงไปนะครับถ่ายไม่ได้ เรามองจากด้านนี้นะครับเราจะมองไม่ค่อยเห็นเขื่อนเท่าไหร่นะครับเห็นแม่น้ำที่หน้าเขื่อน เนื่องจากว่า ถนนเส้นนี้ที่เราใช้นะครับเป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ ส่วน ที่จะไปโคราชนะครับยังไม่แล้วเสร็จดังนั้นเขาให้วิ่งแค่ เส้นเดียวนะครับ สลับกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นภูเขา นะครับ แล้วก็ซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำนะครับก็คือ หน้าเขื่อนลำตะคองนะครับ ครับถ้าเรามองไปก็จะเห็นกังหันนะครับ กังหันลมนะครับอยู่บน เขานะครับบนเขาลำตะคอง หรืออย่างหนึ่งก็เรียกเขายายเที่ยงนะครับตรงนี้ ช่วง ระหว่างจะเข้า เขื่อนลำตะคองพอดีนะครับ ก็ตอนนี้ให้วิ่งเฉพาะรถ4ล้อนะครับให้ขึ้นมาเฉพาะรถ4ล้อเล็กเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนรถ6ล้อ10ล้อนะครับ ยังไม่อนุญาตให้วิ่งนะครับอันนี้เป็นการวิ่งชั่วคราวแค่นั้นเอง นะครับ ก็กำหนดแล้วเสร็จจะประมาณปี2565นะครับถึงจะเปิดเต็มอัตราศึกนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะลงมาที่หน้าเขื่อนนะครับ ถนนดูสวยงามนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็น่าจะ เปิดไฟแสงสว่างเต็มไปหมดถ้าจะมองเห็นลิบๆอยู่นะครับ ช่วงนี้จะสวยงามมากนะครับ ด้านซ้ายเราจะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ เป็นถนน ขวามือก็เป็นภูเขา นะครับเขายายเที่ยงนะครับ ขณะนี้รถได้วิ่งได้ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะรู้สึกว่ารถแต่ละคันก็น่าจะวิ่งดูวิวชมวิวชมทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่3นะครับ เปิดให้ใช้ตั้งแต่วันที่9 10 11วันนี้วันที่12แล้วนะครับ ครับนี่ครับมองไปด้านโน้นนะครับ จะเห็นหน้าเขื่อนครับ เขื่อนลำตะคองนะครับ ด้านขวามือเราก็จะมีกังหันนะครับ ตรงกลางก็เป็นถนน รถยนต์วิ่ง นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น เขื่อน นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน มอเตอร์เวย์ที่ยาวที่สุดนะครับในประเทศไทยเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแล้วเสร็จเนี่ยจาก บางปะอินถึงโคราชนี่ก็200 กว่านะครับ250 ประมาณ250 กิโลนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่ยาวที่สุดแหละ ตั้งแต่ประเทศไทยได้ทำมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ออก วิ่งจากตรง เรือนจำนะครับเรือนจำคลองไผ่นะครับ ก็จะแยกออกมาแล้วนะครับตอนนี้แยกซ้ายออกมานะครับ ตรงออกไปที่ จะเข้าไปที่อำเภอขามทะเลสอเลยนะครับ แต่ว่าเราจะลงสีคิ้วนะครับส่วนถ้ารถยนต์ เส้นล่างนะครับก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ แต่นี้ทางยกระดับนะครับมอเตอร์เวย์ก็จะ ตรงเข้ามาเลยนะครับ ขึ้นมาอย่างสูงเลยที่ท่านมองเห็นเวลาขับรถมานะครับ จะมองเห็นสูงนะครับ ก็จะประหยัด เส้นทางได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับรอบๆนะครับ จะมองเห็นด้านล่าง สวยงามมากๆ นี่ครับเราวิ่งมาจาก คลองไผ่นะครับ แยกคลองไผ่นะครับ ก็มาถึง ทางลงนะครับทางลงของ ถนน ที่ไปสีคิ้วนะครับ ถนนที่จะเดินทางไป ด่านขุนทดนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่บุรีรัมย์นะครับ จะ ระยะทางประมาณ15กิโลนะครับจากคลองไผ่ นะครับตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงประมาณที่กิโลที่10แล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก5กิโลนะครับเราก็จะ ถึงทางแยก ครับตอนนี้เราก็ จะถึงทางแยกลงแล้วนะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็คือที่จะวิ่งไปด่านขุนทดนะครับ ตรงไปก็คือขามทะเลสอนะครับ ส่วนทางขวามือก็จะเป็น ไปทางบุรีรัมย์นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตรงไปนี่ไม่ได้นะครับเราต้องลงเพราะว่าทางยังไม่แล้วเสร็จครับ จากถนน นะครับที่ ด้านบนเขื่อนนะครับเขื่อนลำตะคองนะครับจาก เรือนจำคลองไผ่นะครับ มาถึงทางลงตรงนี้นะครับ ระยะทางประมาณ15กิโล นะครับ15กิโล นะครับใช้เวลาเดินทาง ประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับ รถวิ่งได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ถนนเส้นนี้นะครับจะช่วยประหยัดเวลา ในการเดินทาง อย่างมากเลยทีเดียว นะครับ เมื่อแล้วเสร็จหมดนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงทางลงนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ การทดสอบนะครับ วิ่งขึ้นมาดูถนน แอมเวย์นะครับก็คือสาย ถนนบางปะอินนะครับนครราชสีมา สวัสดีครับ